การตรวจสุขภาพประจำปีในยุคปัจจุบันถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสภาวะแวดล้อมและภาวะโลกร้อนที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดโรคใหม่ๆขึ้นมากมาย และอาจทำให้เราเจ็บป่วยได้โดยไม่รู้ตัว การตรวจสุขภาพวันนี้มีความจำเป็นแค่ไหนไปรับฟังจากปากคุณหมอกันค่ะ
ก็สวัสดีครับนายแพทย์ธนาวุฒิวัจนประดิษฐ์นะครับปัจจุบันเป็นแพทย์ ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลจอมเทียนครับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของความสำคัญในการตรวจสุขภาพนะครับก็ถามว่าทำไมเราถึงต้องมีการตรวจสุขภาพประจำปีเนาะก็สิ่งแรกเลยหมอมีเขาเรียกว่ามีคำหนึ่งที่เรียกได้ว่าหมอชอบมากเลยก็คือเราเนี่ย สมควรมาพบแพทย์ตั้งแต่ที่เรายังสามารถเดินมาพบแพทย์เองได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการมาพบแพทย์ที่ดีที่สุดเนี่ยสมควรมาพบแพทย์ตอนที่เรายังไม่มีโรคนะครับ การสำคัญของการตรวจสุขภาพก็เหมือนการที่เราขับรถนะครับนะเรายังจะต้องมีการนำรถเนี่ยไปเช็คบำรุงระยะต่างๆเนาะเข้าอู่เพื่อเช็คสภาพรถสุขภาพของเราก็เหมือนกันครับไม่ว่าเราจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ตามแต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสุขภาพที่แท้จริงหรือว่าเรามีโรคอะไรต่างๆที่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับเราก็จึงมีความจำเป็นในการที่ต้องมาตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อที่จะนำผลตรวจสุขภาพและคำแนะนำของหมอเนี่ยไปใช้ในการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เพื่อในการป้องกันของการเกิดโรคและที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีการเกิดโรคแล้วนะครับเนี่ยเราจะสามารถนำโรคพวกนี้ไปรักษาได้ตั้งแต่อาการยังไม่มีอาการรุนแรงอะไรนะครับเรื่องสถานการณ์ปัญหาสุขภาพในปัจจุบันเนี่ยรับรองประเทศไทยเนี่ยเรามีในเรื่องของฝุ่นละอองแล้วก็มลภาวะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับนะทีนี้ถามว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไรง่ายๆเลยอันดับแรกคือเราจะต้องมีการใส่เขาเรียกว่า personal protective นะครับก็คือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแมสนะครับในการออกไปข้างนอกนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยแล้วคนไทยไม่ค่อย ให้ความสำคัญก็คือการใส่แว่นกันแดดนะครับเพราะว่าปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือเรามีรังสี UV เยอะมากนะครับแล้วหมอจะพบว่าคนวัยทำงานเนี่ยมีในเรื่องปัญหาของเรื่องของโรคต้อเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยการใส่แว่นกันแดดในการออกไปข้างนอกนะครับนะมีความสำคัญอย่างยิ่งและที่สำคัญนะครับก็คือในการตรวจสุขภาพเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรก็เลยไม่มาตรวจสุขภาพฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่มันซ่อนอยู่เนี่ยหมอบอกเลยว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ก็คือมีตัวอย่างครับหลายๆคนเนี่ยที่หมอเจอน้องมาตรวจสุขภาพบอกหมอว่าไม่มีโรคอะไรเลยไม่มีโรคอะไรเลยแต่ว่าพอสุดท้ายเราตรวจเลือดออกมาตรวจเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยปรากฏว่าปอดเนี่ยเป็นฝ้าเต็มไปหมดเลยนะครับนะฉะนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยจึงเป็นการป้องกันดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับนอกเหนือจากอย่างอื่นแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะครับ การกินอาหารก็เราจำเป็นต้องกินอาหารในเรื่องของอาหารให้ครบทั้ง5หมู่เนาะ มีอาหารหลักอาหารเสริมนะครับแต่ว่าจริงๆอาหารหลักนะครับสำคัญที่สุดมากกว่าอาหารเสริมอยู่แล้วแต่ถ้า เราไม่สามารถทานอาหารหลักได้เพียงพอเนี่ยการทานอาหารเสริมตามคำแนะนำของแพทย์ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันและดูแลสุขภาพได้ดีครับผมโรงพยาบาลจอมเทียนนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมีแทบจะครบทุกแผนกแล้วนะครับนะก็มีแพทย์เฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นทางด้านอายุรกรรมเนาะศัลยกรรม สูตินรีเวชนะครับแล้วก็คุณหมอตานะครับมีแผนกความงามแล้วก็อีกอย่างก็คือจะมีในเรื่องของแผนกตรวจสุขภาพนะครับซึ่งแผนกสุขภาพของเราเนี่ยก็จะมีในการดูแลไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นสุขภาพคนทำงานเนาะสุขภาพก่อนเข้างานหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของตรวจระดับฮอร์โมนตรวจระดับยีนนะครับ